สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาเจอคุณครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูมีหน่วย นานาประเทศมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ มีทั้งหมดที่คุณครูจะแนะนำก็มี 5 ประเทศด้วยกันนะคะ ประเทศแรกก็คือประเทศญี่ปุ่นนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปเรียนรู้ประเทศญี่ปุ่นกันเลยนะคะ
ประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นเกาะขนาดใหญ่ และมักจะประสบภัยจากธรรมชาตินะคะ อยู่บ่อยๆนะคะนักเรียน เอกเช่น พายุไต้ฝุ่น แผ่นดินไหว ภูเขาไฟ เป็นต้นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะประสบ ภัยธรรมชาติบ่อยมากเลยนะคะ ดังนั้นประเทศญี่ปุ่นจึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆมากมายในการสร้างอาคารต่างๆ เพื่อรับมือกับภัยธรรมชาตินะคะ เด็กๆมาดูเลยนะคะธงชาติของญี่ปุ่น สีอะไรคะ มีสีขาวแล้วมีวงรีอยู่ตรงกลางนะคะ นี่คือธงชาติของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ภาษาราชการของญี่ปุ่นก็คืออันนี้เลยนะคะ แต่เวลาเขาทักทายกัน เขาจะพูดว่าคอนนิจิวะนะคะ การแต่งกายของประเทศญี่ปุ่นก็คือ ชุดอะไรคะ กิโมโนนะคะ ต่อไป อาหารของญี่ปุ่นก็คือชูอะไรคะ ซูชิ เด็กๆดูเลยมีตั้งหลายอย่าง เด็กๆเคยทานมาแล้วใช่ไหมคะ มีใครเคยทานบ้างคะ อาหารญี่ปุ่น มีหลายประเภทเลยนะคะ ต่อไป ดอกไม้ เด็กๆรู้ไหมคะ ดอกไม้ ประจำประเทศญี่ปุ่นก็คือดอกอะไรคะ ซากุระนะคะ สวยไหมคะ มีสีชมพู สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน สวยนะคะ ความสัมพันธ์ในด้านการค้า ของประเทศญี่ปุ่นก็คือ เครื่องจักรนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ เครื่องไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์นะคะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ประเทศญี่ปุ่นกันไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามชวนคิดมาให้เด็กๆตอบนะคะ ข้อหนึ่งคำทักทายของประเทศญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรคะ เด็กๆตอบมาให้คุณครูนะคะ ต่อไปข้อ2ชุดประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นคือชุดอะไรคะ ต่อไปข้อ3ธงชาติญี่ปุ่นมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ข้อสุดท้าย อาหารประจำชาติของประเทศญี่ปุ่นคืออะไรคะ เด็กๆตอบได้แล้วส่งคำตอบมาให้คุณครูดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ